สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ ISUZU TFR Station Wagon คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เครื่อง สี่ เจ เอ ฝาทองติดนิ่ม ไม่ไอ ไม่พ่น ไม่ดัน พวงมาลัย power แท้โรงงาน เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่มีหลุด ล้อแม็กซิ่ง ล้อหน้าเป็น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ ล้อหลังเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ช่วงล่างดีขับไม่มีเลื้อย ภายในเบาะหนังเดิม แอร์เย็นฉ่ำ สีประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังคามีแตกนิดหน่อยครับ รอบคันอาจจะมีสีซีดตามกาลเวลา เกียร์เฟืองท้ายไม่หอน คัสซีสวยไม่มีผุไม่มีดาม ภาษีขาดไปหนึ่งปีนะครับ ภาษีหมดเมื่อปี หกสี่ ครับ เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว